ฮัลโหลสวัสดีก <iah> ับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายเบิร์ตสุขุทุกคนน้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองทองสีสาวลาวมื่อนี้ก็มาพบกับสาวสีเซนเก่าเ้นเคยละน้องๆพี่น้องเนาะมาพบกันในตอนนี้ก็สีเป็นตอนสวยเนาะพี่น้องเนาะสาวสีอะไรเข้ามื่อนี้ก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจีนเขาอยู่แคมทางคือเก่าเสียงรถบึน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 หยุดขอโทษขออภัยเนาะมื่อนี้สาวสีก็ไม่ได้ติปไม่ก็คือว่าติปบิดติดเมันกับโบตางกันประเด็นเนาะเพราะว่ามือใส แต่ซักซายเสื่อม24หั่นน่ะมันมันอีหยังก็มันบ่ค่อยติดดีปานได๋หั่นนําก็เลยบ่ค่อยได้ยินซักเนาะคือว่ามันมีความแตกต่างกัเลยเนาะแตกต่างที่สิแตกต่างน้อยเดียวนี่มื้อนี้ก็สั่งเปียกกเจ้ามากินนี่ทุกคนเวลาที่เฮาบ่ได้กินอยู่หานเนาะเพิ่นก็สิใส่ถุงมาแนวนี้ให้เฮาแล้วเฮาก็สิมาแกะเอาอีกุงนี้นึงก็คือ2 5กัน เออน้ำคือใส่แห้งใส่ใส่ถ้วยน้อย<ม>เดี๋ยวน้ำเออน้ำมันใส่ถ้วยน้อยให้มันการเข้าให้มันนี่เวลาถอ,อกมามันก็สิได้เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะข้างในนี่ก็สิมีเลือดมีลูกซ้นกับมีหมูกรอบเนาะพี่น้องเนะาะจากีสังเป็นข้าวเปียกหมูกรอบเข้ามาแล้วก็สิมีเส้นข้าวเปียกแล้วก็มีอันเอยียงเกาะ ต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นใส่เอา้าบุคคลมาอย่างไหล,ลายคนกระซิบจากงูเนาะพี่น้องเนาะว,ว่าอาหารอยู่ลาวนี้มันแพงบ่อากส,าสี่กะว,ว่าคิดว่ามันธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเาพราะว่าคันนับจากข้าวเปียกนี่คันคืนซื้อข้าวเปียกนี่เนาะก็คือเครื่องปรุงลือทุกอย่างซีเป็นของไทยเบิดเนาะนับแต่แต,แต่เกลือไปนัวมักเก็ตยังต่างๆแน่มักเก็ตน่าจะเป็นของเบียดร์สีกเเกกส่กะบ่แน่ใจนะพี่น้อง อันเครื่องปรุงต่างๆที่เป็นสินค้าไทยบ่เลยเนาะมันจะที่ค่อนข้างแพงก็คือแป้งนัวนี่ก็คือแพงแห้งเนาะพี่น้องเนาะจากแต่ก่อนคือทงหกเจ็ดพันเดี๋ยวนี้เป็นทงนึงสิบห้าพันแล้วแลยอีอย่างนาอเป็นลูกซิ้นเป็นอีอย่างนี่มันก็แพงนับแต่ต้นหอมนี่ก็แพงเนาะพี่น้องเนาะก็คือซื้อมัดนึงในประมาณสามสิ้นต้นในละปนกันนะห้าพันปักหอมอันนี้ก็เลยเงี่ยหอมอันนี้เนี่ย รายที่ถามว่ามันราคาแพงเกินไปบ่าซสาสีก็ถือว่ารรมาตานะคันคันว่าเขาเปียกนี่เนาะสาวสีเคยเปิดร้านเขาเปียกมาก่อนแล้วก็คือว่าซึ่งแต่เศร้ามานาะพี่นอ้องต้องได้ล่างกล้วยล่างพักออกตลาดมาขุ่มหมอ้อเขาเปียกมาอะไรทําไมคือผู้เดียวคือเสารสี่ตะกี้คือหัวมุนเลยเนาะพี่น้องเนาะ,นะบัวจักสีล่างถ้วยบัวจักสีค้างหมอ้อเขาเปียกหัวจักสีปุ่มเขาเปียกบัวจักสีอีหย่างต่างเนาะ เพชรยาแห่งกศชก่วงสาวห้าพันนี่สาวสี่ก็ถือว่าทำบัดาะกับวดได่บวดได้กับ่ได้กำไรหลายปันไดถามว่าได้บอกก็ได้อยู่นอยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วบันนี้อยู่แถวสาวสี่อยู่นี่เนาะตลาดมันจะอยู่ไก่เนาะพี่น้องเนาะก็คือเขาต้องได้เอารถเขาไปตลาด,ดเองวันนี้ไล่ทั้งค่าน้ำมันลถแน่ค่าเสียเวลาเน่ค่าเมื่อยเนี่ยโอ้สุดยอดากํำไรน้อยเดียวเนาะก็ถือว่าธรรมดาเนาะ นี้ก็ซิเป็นสมมนาขเปียกของเราเดี๋ยวซาซิสิมาปรุงก่อนอันนี้กะซิเป็นผงพักเนาะพี่น้องนหรือว่าถงเครื่องเคียงอันนี้ก็ซิเป็นของเพิ่นแถมมาเนาะพี่น้องอันนี้ก็ส <man> ิเป <man> ็นถงเครื่องปรุงอยู่ในนี่ก็ซิมีซอสมะเล่นมีน้ำตาลกับหมกเผ็ดเกี่ยวหรือว่าเก็ดเกี่ยวบางเอิญอันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาเนาะพี่น้องส่วนกะปิ กะปิบักสิให้มาแนวนี้เลยเนาะเพราะว่าประหยัดถงเนาะถงมันแพงกูอาจจะสำหรับผักกับกะสิมีอยู่มะขั่วบวละพากับหอมลากเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นกะสิให้มักนาวมาเป็นบีทแนวนี้เนาะให้เฮามาปรุก็คือเฮาปรุงตามใจเลยเนาะกับบ่ตามใจบ่ได้เพราะว่าเพิ่นให้มาซ่านี้แล้วแล้วก็สิมีเอี่ย ่ะเบ่นแล้วว่ะมีมะเขือนําเนาะพี่น้องเนาะเออมะเขืออันนี้สิมาตุยกะปินี่ละ่ะเพิ่นเฮ็ดตุยมาให้ละเฮาก็มีแต่น,นาที่กินเลยเนาะพี่น้องบัดน,นี้มาเดี๋ยวซาซีสิมาปก่อนว่ามันสินเป็นตแซบบ่บหรือบ่มาเดอ้อมาเดอ้อพี่น้องกินข้าวนํากันเพิ่นให้อีหยังมาใส่เบิดเลยเนาะเพราะว่ายุคนี้ยุคแห่งการประหยัดน้ําปลานี่ก็โลลงเบิดเลย มันบดอันนี้กะต้วยลงมันบดอ่ะเอ้าอ๋ออ๋ออันนี้บลงจุกเส้นกับเบียก์คนนันนี่วะมันจะค่อยออกบดเนาะพี่น้องนี่เพ็ดนี่คือว่ดดำพี่ดึกเหระเขาเห็นพุทธิบอ่ะ งให้มันเบิดยุคน,นี้ยุคแห่งการประหยัดน้ำตาลก็ใส่เบิดน,นี่แหละ <c oughs> อ็อี่แม่เราบปรุงเนาะเ่าเอาของอีแม่มาติ้ใส่เดี๋ยวแซลซีปรุงก็ได้แป๊บนึงเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น,อน,อนอ้องเนาะส่วนวิธีปรุงก็คือบ่ยากเลยขออยางมาให้ใส่เบิเลยถอกใส่ให้เบิดอีกไนดะ้คะประหยัดเนาะบ่ให้มันทิ่มบ่ให้มันเสียบ่ให้มันหายเลยม่นาะ ก็นด้ยัไม่ได้ซีกเลยอืมแซ่บจู่ทักนี่ก็คือคั้นกับแล้วก็คือปล่อยลงนี่เลยเนาะไม่ทูคลิปเขาบัดเดียวเลยอืมกินแบบบหวงงามเลยเนาะ เราว่าเขาคนงามอยู่แล้วเบิ่งยจรงไแต่งงานม, <c oughs> มาพี่นนอะอันนี้ก็คือหนังหมูเนาะสี่ซื้อพุดหมูป่านะเพื่อนหมูป่าแต่ว่าเป็นพันหมูป่าซื้อๆนะเพื่อนมาเลี้ยงเอาอยู่บ้านแล้วเพื่อนค้าเห็ดพุดนะนี่ตอนสี่ซื้อมาแสนหนึ่งมันก็เลยได้ทั้งหนังได้กระดูกได้น้ำมันอีทั้งต่าันี้ก็จะไปนำเจ้าวส้มเนาะหรือว่าเจีาวเพดุด แรกๆกับว่าชิ้ต้มแหทแคบหมูอเลยแต่ว่ากินไปกินมาค้าย <c oughs> ปกติเจ้าสี่ก็เป็นลูกครึ่งอยู่แล้วนะครึ่งวันกินครึ่งวันนอนก <c oughs> ็เลย กินแนวนี้เลยซะมันจะก้อนบุญยุงมันยากหลายเทื่อปก็ไปคำใหญ่ๆแนะั่นี้เลยซสองมาเผ็ดมามาเผ็ดก็มีแต่นหน่วยชุบ พี่เขาให้มาเดี๋ยวนี้ค่ะกับต้นกล้วยนนเลยกำมันงห่วงผู้เลยนยกนี้ยกแหงกันประหยัดเกกสกกรส็จแล้ว ขึ้นก้วนพี่น้องนเนาะเหลืออยู่ยน้อยนึนนงมะเพือเทราเหลือด้อเพราะว่ามันหมักซุปกินบปแซซบเนะพี่น้องเนาะสำหรับมันนี้กะอิมไปเที่ยวร้อยสักิก็ได้กินกเกือบบิดเนาะเหลืออยู่เส้นนึงขี้ก็ได้ก็่ิว่าบุกินอ่ะนะก็คือว่า ยุคนี้เป็นยุคแห่งการประหยัดเราพี่น้องเนาะอนใดก็กินให้มันเบิอดอนใดก็ใสให้มันเบิดให้มันเหลือให้ทิ่มิมให้ปะนแให้เสียบให้าหายเลยเราพี่น้องเนาะเออกินให้มันเบิดเอาละพี่น้องกินข้าวแล้วก็กินหวานต่อป้ามันยังเดียดได้อีกเหรอเมื่อกี้ช่วยเัาเปลยกไปตั้งถ้วยปักใหญ่เนาะเห็นทอน้องนลกว่ามันถือพาเดือดคองล <laughs> ผมเนเนี่ยก็กินลายคนเด้กเปียกช่วยนึงอยู่ในนีบ้บนเลยเนาะพี่นนอะแล้วยังกินมะกุูงได้อีกได้เนี่ยเออกินลายขนาดนี้มีผู้บ่าวกินคนใดกินเลี่ยงไว้ปะเนาะหรือว่าผู้บ่าวเบียดบ่เออหยอกเนาะพี่นนองไ <c oughs> ปเลี่ยงบ่ไวกันเลี่ยงตัวเอง หัวง,งามเลยเพราะว่าฟ้ากินฟ้าไปฟ้าไปเฮ็ดเบียกใหมต่ต่อเน,นาะพี่น้องเนาะบอแมนว่าชินั่งกินแตงแต่เขาบอแมนว่าชินั่งเล่นนั่งตีลังกะเล่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแฟนบวกแฟนแต่ห <c oughs> ันไปอืม อาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่สสกินข้าวกินน้ําแล้วสสกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะสสก็บ่ได้อยู่ลาเนาะพี่น้องนี่หลังจากกินข้าวแล้วสสก็สิมาแ่เครื่องดื่มเข้าตู้เนาะพี่น้องแม่เฮารู้เนาะเอสสบ่ได้นั่งอยู่นอนกินลาเด้อพี่น้องเด้อสสก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ะก็เป็นคนดูคนมั่นอยู่เนาะพี่น้องเออ เขาแล้วสาวส si ิก mm ับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันนี้เขากัจิเจ๊เจ๊ยกระแท่เข้าไปในนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นกระทิงแดงนะอันนี้ก็จะเป็นเอ็มร้อยนะของภาษาอย่างปูเรื่องเลยอ่านกอเจไม่เดือดหือเดือดเดือ นี่เ <substit> ป <uting> ็นของใครอ่ะนี่นะเขาอ่านออกอยู่เนาะเขาอ่านออกแต่ว่าเขาเขียนว่เปลี่ยนนอนพี่น้องเนาะเออสาวสี่ก็เป็นคนดูมันอยู่นอนพี่น้องนอนเพ่ได้กินแล้วก็นั่งอยู่ลาลานอนอยู่ลาลานะดโขเขามาขอพี่น้องพามาแท่ใส่ตู้มาถ่ายคลิปซื่อและแล้วเรากับทนี่ไปนอนต่อนอะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาสร้างภาพเอย่าไปเชื่อเริ่มเมื่อกี้เนี่ยหอบตอเลสเอนมาถ่ายคลิปซื่อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจิไปนอนต่อก่อนเด้อ สาวสิบ่ได้เป็นคนขี้ค้านหนอสำหรับผู้บา่าผู้ใดที่สนใจอยากเป็นแฟนกับเป็นได้หนอซื้อหนึ่งแถมสามซื้อซื้อสาวสี่แถมแม่ตู้แล้วก็แถมลูกแลกแ้วก็แถมผัวเป็นนำนอพี่นอ้องผู้ใดสนใจทักเข้ามา <laughs> ผู้บ่าวู้บ่าไทยหรือผู้บ่าจีนผู้บ่าวเวียดเอาเบิดเนอพี่นอ้นอง ประกาศหาตั้งแต่ผู้เ่าไทยเดี๋ยวเขควาคิดว่าเฮ้ยนี่นี่ตะเล่สร้างภาพเป็นอย่างคือว่าเอาตั้งแต่ผู้เ่าไทยเป็นอย่างคือบอกผู้เ่าเปียกผูออ้เ่าจีนผูเขาผู้เ่าอย่างต่างๆใน,นเอาอย่างผู้เ่าไทยตะเล่สร้างภาพแบบนี้ว่าเป็นแนวนี่เลยนเนาะเจี๊ยบเขาอันที่ท้องป่องๆนี่ว่ได้ถือพายได้อันนี้เด้อถ้วยข้าวเปียกอยู่ในนี่เบเลยเนาะเอาล้านนอกพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสี่กระซิบขอตัวจบคลิปยังเท่านี้เนาะไปมาคลิปแบบนี้กัอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามก็เป็นกำลังใจให้สาวซีเนอร์ขอขอบใจทุกคนที่รับชมคลิปเนาะสำหรับผู้ใดมีความคิดเห็นหรืออยากพูดอยากคามอีอยากสาะารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสาวซีได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวซีที่มาตอบถูกฟังอ่ะสำหรับคลิปนี้กะที่ขอตลลัวลาไปก่อนเท่านี้เนาะไปก่อนเด้อบาย